โดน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 
เอาเอาเอาออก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 กดออก
ตายตายตายออบออบออบ
ออกออก
ออบออบไปโทษ พอเหอะพอเหอะพอเหอะโอ้โหตายตายตาย
<laughs>
ภาพแหม ปัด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 
เดินแบนยกตี้ bye bye
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะแต่
โอ้รถลอยเนาะ น้ำมันมูมีแบ่งกันลอยเนาะ แม่งยอดขนาดเลย
เอาทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
รถลอยได้นะ เออ บ่มีน้ำมันก็ไปได้เนาะ
คือถ้าเมื่อกี้เรายิงตี้นั้นตายนะมันดัน report เราทั้งตี้เลยอะ
โอ้ยมันเราโดนตั้งแต่หลายตี้แล้วพี่น่าจะโดนแบบโอ้
เออ
HM มาจากกับใครอย่างเงี้ย ชิบหายแล้วกู เดี๋ยวนี้หวังพึ่งโปอย่างเงี้ยเออชิบหายแล้ว ใช่
อัดคลิปอะไรวะ
ไม่ภาษามันมีไม่กี่ภาษาไม่ใช่ปะ ตามประเทศเลยจะบอก โอ้วิ่งเร็วพร้อมแหม ไอ้ก็ว่าอยู่แบบตกใจแม่งคือ มันคือแหลนไวกว่านะ โอ้ เป็นบุญตูด ได้นั่งเป็นครั้งแรก <laughs> เห็นแต่แม็กเกมเมอร์ใช่ป่ะไอที่ลงคลิปอ่ะ แม็กไทยบ้าน เห็นลงคลิป รถลอยไปเลย เฮ้ยอย่างอ่ะ ตกใจหมด เออไอชื่อนั้นหายไปไหมไม่เห็นตายหรอปะ เออเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ แล้วก็แบบเออกดชนกันโดยที่แบบ ตอนสุดท้าย ฆ่าตีตัวเองแล้วก็มา ต่อยกันอย่างเงี้ย เปล่าในเขตเอเชียไง กด อืม ส่วนมากเขาจะมีภาษาหลักของเขาไม่ใช่เหรอ อืม
โอ้ยิงตายเลย
ใส่นอก เฮ้ยเสียงรถอยู่ไหนอะ โอ้หลอนมาแล้วเนี่ย เอามันมาเอามาให้มาขี่วะ โอ้ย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  บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น no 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 โอ้ขึ้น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 ไปไปไป อุ้ย
โอ้โหยิงคนเดียวเลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
น็อกสองเลยอุ้ยปล่อยมันปล่อยมันเราไปที่อื่นเราไปที่อื่นปล่อยปล่อยมันจัดการตีนี่ ไปที่อื่น โอ้ โหพี่จอดตรงนี้เลยวะ
เนี่ย งานไง โอ้โหไฟลุกไฟลุก <laughs> หัวเราะน่าเกลียดว่ะ ไอ้เหี้ย
รถมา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 
หัวเราะน่าเกลียดด้วย
รถมารถมา โอ้ โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้บอย เหี้ย
<laughs>
ตะโขบแปดตะโขบแปด
พอแล้วพี่ ตอนนี้ เพื่อนเราเหลือยังไม่เปิดตรวจสูงใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยใครเอาอ๋อ
รถไม่มีแหม เออมีน้ำมันไหมน่ะ รถบ่มีน้ำ
ใครมีท้าย M4 บ้างนี่
ไม่ได้ใช้เลยพี่
ไอ้
หนักหนักเลยหนักเลย โอ้ท้ายM4อยู่นี่พี่
เดี๋ยวละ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 
โอเคครับ ฮะ กำลังเอ้ยรถอยู่ในบ้านนี่ไง นี่รถมันเนี่ย
กระตุกกระตุกกระตุก
เหลือแต่ โปรดวนโปรแล้วเนี่ย โปรมันสิมากกัน
บอกแล้วกระตุก
โอ้เพื่อนเราไปถึงนู่นแล้วป่ะ โอ้รถ น้อง น้องสีพาไปเขาดาว ว่าจะอ้อมซ้ายลืมว่ามันเป็นหินตัน อู้
เย็ดเย็ดร้อยนัดร้อยนัด
เย็ดโด
เย็ดระเบิด
เย็ด โอ้โห โอ้ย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  มันมีหลุมตรง
โอ้ airdrop airdrop airdrop
ไหนบ้างนะ โอ้รถระเบิดเลยไหม
airdrop ขวา ระวังนะ
มีหลุมตรงกลางนี้ใช่ป่ะ อุ้ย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 กระตุกรถมาข้างหลังเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนเราอุ้ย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 รถซ้ายอุ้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 ย ตรงไหนตรงไหนตรงไหน สวย ชั้นสอง
ตรงไหน mark หน่อย
ข้างนอกตัวหนึ่งพี่ วิ่งเข้าสโมกไปตัวหนึ่งวิ่งออกมาแล้ว ย่าบังชาร์จเลยป่ะ โอ้โหดแท้โหดแท้
แชมป์แล้วอย่างงี้แชมป์แล้ว
โอ้ยมันช่วยแล้วพี่ไม่แชมป์ได้ไง แต่ไอ้โป ไอ้เอเคมันตายละ ไม่เห็นขึ้นตั้งนานละ ต้องหาซื้อเมาส์ใหม่มือสั่นชิบหาย จากสีเฮดเองแหละเต้นอยู่เลยล่ะ
เก็บหมดโอเค ก็อดซิลล่า